มีข้อมูลออกมานะครับเกี่ยวกับกรณีเรื่องของดาวเคราะห์น้อยที่มีโอกาสจะพุ่งชนโลกได้นะครับจากองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า นาซา เปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้ออกมานะครับว่ามีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองร้อย เมตรถ้าเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็คือมีขนาดใหญ่กว่าอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพที่นิวยอร์กของสหรัฐถึง สอง เท่าด้วยกันมีโอกาสที่จะเคลื่อนผ่านโลกในระยะใกล้ด้วยความเร็วสูงนะครับซึ่งในมุมมองความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์เชื่อว่าตอนนี้โลกยังไม่มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้อย่างเพียงพอนะครับในการรับมือกับโอกาสที่ดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งชนโลกและจะทำให้เกิดความเสียหายตามมาซึ่งข้อมูลล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมาจากทางนาซาในส่วนนี้นะครับ มีการเตือนเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งที่ชื่อว่า สองศูนย์สองสาม ซี แอล สาม ที่กำลังมุ่งหน้ามาใกล้โลกโดยจะเคลื่อนผ่านโลกในระยะใกล้ในสัปดาห์หน้าครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องศึกษาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับโลกตามมาเนื่องจากว่าดาวดวงนี้จะเคลื่อนผ่านโลกด้วยความเร็วสูงในระยะห่างประมาณ เจ็ดล้านสองแสนกิโลเมตรซึ่งจากการวิเคราะห์ของนาซาพบว่าดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสาม ซี แอล สาม ดวงนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองร้อย เมตรซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพที่ตั้งอยู่บนเกาะลิเบอร์ตี้ในท่าเรือนิวยอร์กของสหรัฐถึง สอง เท่าซึ่งอนุสาวรีย์นี้นะครับเป็นรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่สูงถึงประมาณ เก้าสิบสาม เมตรถ้าหากว่านับรวมฐานของอนุสาวรีย์ด้วยทีนี้ดาวเคราะห์ดวงนี้ซึ่งใหญ่กว่าเทพีเสรีภาพที่เราเปรียบเทียบให้เห็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับถึง สอง เท่ามีโอกาสที่จะพุ่งใกล้โลกมากนะครับแม้ว่าตอนนี้คาดการณ์แนวโน้มจะไม่ได้พุ่งชนโลกโดยตรงแต่ว่าการเคลื่อนผ่านโลกในระยะใกล้ด้วยความเร็วสูงอาจจะมีผลกระทบตามมาเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปครับเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมานาซาเองก็เคยไปเจอดาวเคราะห์น้อยอีกดวงหนึ่งซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบเก้า เมตรและมีโอกาสจะพุ่งชนโลกในช่วงวันวาเลนไทน์ในอีก ยี่สิบสาม ปีข้างหน้าหรือประมาณปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ดาวเคราะห์น้อยดวงดังกล่าวนะครับถูกเจอเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีนี้แล้วก็ถูกตั้งชื่อว่า สองศูนย์สองสาม ดี ดับเบิลยู โดยจากการประเมินของสำนักงานอวกาศแห่งยุโรปพบว่าดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสาม ดี ดับเบิลยู มีโอกาสประมาณ หนึ่งใน หกร้อยยี่สิบห้า ที่จะพุ่งชนโลกจริงๆในอีกประมาณ ยี่สิบสาม ปีข้างหน้าในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังคงเฝ้าสังเกตการเคลื่อนตัวตามวงโคจรของดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นระยะและก็อาจจะมีการปรับการคาดการณ์ใหม่ก็ได้ถ้าพบข้อมูลใหม่ๆเข้ามา ขณะเดียวกันครับในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญบางส่วนยังเตือนว่าตอนนี้ ทั่วโลกยังไม่ได้มีการเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ในอวกาศลักษณะแบบนี้นั่นก็คือดาวเคราะห์พุ่งชนโลกนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงตามมาได้ อย่างอีลอน มัสก์นะครับซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของบริษัทด้านอวกาศ SpaceX ก็ยังทวิตข้อความในลักษณะแบบนี้เลยนะครับว่าหินขนาดใหญ่จะพุ่งชนโลกท้ายที่สุดและตอนนี้โลกยังไม่มีมาตรการป้องกันที่ดีพอ ขณะเดียวกันครับที่ผ่านมานาซาเองก็พยายามที่จะศึกษาและทดสอบวิธีการป้องกันดาวเคราะห์พุ่งชนโลกมาโดยตลอดเมื่อปีที่แล้วครับก็ได้จัดส่งยานสำรวจที่มีชื่อว่า ดาร์ท ไปพุ่งชนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าไดมอร์ฟอสซึ่งเหตุการณ์นี้ TNN ข่าวค่ำก็เคยรายงานไปแล้วนะครับตัวดาวเคราะห์น้อยไดมอร์ฟอสนั้นวิ่งด้วยความเร็วประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งการส่งยานดาร์ทขึ้นไปในอวกาศในทิศทางที่ดาวดวงนี้เคลื่อนผ่านสามารถไปช่วยเบี่ยงเบนวงโคจรได้สำเร็จนี่คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ ครั้งสำคัญนะครับและทำให้การคาดหมายการคาดการณ์เกี่ยวกับการวิเคราะห์แนวโน้มและก็การคำนวณทิศทางของยานที่ไปพุ่งชนดาวที่อยู่นอกโลกถือว่าสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วโดยทางนักดาราศาสตร์และหัวหน้าคณะนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์บอกว่าการทดสอบในครั้งนี้เป็นการเบี่ยงเบนทิศทางของดาวเคราะห์น้อยไม่ได้เป็นการไปพุ่งขวางหรือว่าไปช่วยระเบิดทำให้ดาวเคราะห์แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพราะว่าถ้าไปดูตามขนาดแล้วนะครับยานดาร์ทที่ส่งขึ้นไปนอกโลกนั้นกับดาวเคราะห์ไดมอร์ฟอสนั้นเรียกว่าขนาดนั้นแทบจะเทียบกันไม่ติดเลยนะครับต่างกันชนิดที่ว่าเหมือนกับเอารถกอล์ฟคันเล็กๆไปพุ่งชนพีระมิดขนาดใหญ่เลยทีเดียวดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือการช่วยเบี่ยงเบนวงโคจรไม่ให้ส่งผลกระทบกับโลกมากกว่าซึ่งเรียกว่าถ้าทำได้เท่านี้ก็ถือว่าในช่วงเวลานี้นะครับก็ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว ทีนี้ถ้าจะใช้วิธีการในการปกป้องโลกจากการพุ่งชนของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆจริงๆก็อาจจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาวิเคราะห์เพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยๆประมาณ ห้าถึงยี่สิบ ปีกว่าที่จะหาแนวทางในการปกป้องโลกได้อย่างสมบูรณ์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ